OR จัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์สื่อมวลชนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอกย้ำความเชื่อมั่นในคุณภาพ และมาตรฐานสินค้าและบริการ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภค นางกาญจนี อุดมกุลวณิช รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการคลังปิโตรเลียม และนายพิมาน พูลศรี รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัด มหาชน หรือ OR พร้อมคณะผู้บริหาร OR ร่วมต้อนรับคณะสื่อมวลชนจาก หก จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสระบุรี ขอนแก่น สงขลา ชลบุรี ลำปาง และเชียงใหม่ ที่เข้าร่วมกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์สื่อมวลชนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมรามาการ์เด้นส์ กรุงเทพ ซึ่ง OR จัดขึ้นเพื่อตอกย้ำความเชื่อมั่นในคุณภาพ และมาตรฐานของการดำเนินธุรกิจของ OR ตลอดจนเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง OR กับเครือข่ายสื่อมวลชนในภูมิภาค ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ OR จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมนำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชม บริษัททัตสุโน่ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตตู้จ่ายน้ำมันมาตรฐานสากล และร้านฟาวแอนด์ฟาว ร้านค้าปลีกด้านสุขภาพและความงาม ซึ่งเป็นหนึ่งในการดำเนินธุรกิจของ OR ในปีนี้ OR ได้เน้นย้ำถึงมาตรฐานด้านความปลอดภัย ของคลังปิโตรเลียม และคลังน้ำมันของ OR ทั่วประเทศ ซึ่งดำเนินงานตามมาตรฐานวิศวกรรมระดับสากล มีระบบตรวจจับก๊าซ ระบบแจ้งเตือนและระงับเหตุอัตโนมัติ รวมถึงการทดสอบอุปกรณ์อย่างเคร่งครัด โดยหน่วยงานภายนอกที่ได้รับรับรองตามกฎหมาย พร้อมทั้งมีการซ้อมแผนรับมือภาวะฉุกเฉิน ทั้งในระดับรายเดือนและรายปี โดยมีความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและชุมชนอย่างต่อเนื่อง พร้อมบุคลากรที่ผ่านการอบรม และได้รับใบอนุญาตจากภาครัฐ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนโดยรอบพื้นที่ปฏิบัติการ ควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อสังคมในพื้นที่ โดยรอบอย่างต่อเนื่อง โดยยึดกรอบกลยุทธ์การดำเนินงานด้านอย่างยั่งยืนตามแนวทาง อี เอส จี เป็นหลักในการดำเนินงาน มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนรอบสถานประกอบการ และพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ผ่านโครงการสำคัญเช่น โครงการ OR อาสาสานสุข ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชน ผ่านกิจกรรมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ โครงการ Together ที่สนับสนุนการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น โครงการยางห่วงใยไอห่วงยู ที่เชิญชวนจิตอาสาร่วมร้อยไหมยาง เพื่อมอบให้แก่ผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงและผู้สูงอายุ ใช้กายภาพ โดยมอบให้ผ่านโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆ รวมถึงโครงการ How to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรให้ได้บุญ ที่เชิญชวนพนักงานกลุ่มปตท ร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อสร้างการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน สื่อมวลชนยังได้รับทราบถึงมาตรฐานของตู้จ่ายและหัวจ่ายน้ำมันของ พี ที ที Station โดยตู้จ่ายน้ำมันทุกตู้ต้องผ่านการตรวจสอบ ทดสอบและได้รับการรับรองจากสำนักงานชั่งตวงวัด และมีมาตรฐาน ยู แอล ไอ เอส โอ และ โอ ไอ เอ็ม แอล เพื่อให้มั่นใจในความถูกต้องเที่ยงตรงของปริมาณน้ำมันที่จ่าย โดย พี ที ที Station ทุกแห่งทั่วประเทศ ได้เข้าร่วมโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐาน ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจกับผู้บริโภคว่า จะได้รับน้ำมันถูกต้องครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด อีกทั้งยังมีการควบคุมคุณภาพน้ำมันตั้งแต่ต้นทาง จนถึงหัวจ่าย ผ่านการตรวจสอบของห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ ที่เข้าตรวจประจำปีทุกสถานี พร้อมกันนี้ OR ยังเดินหน้าขยายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า อี วี Station Plus ทั่วประเทศ โดยปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สถานี และกว่า สามพันสามร้อย หัวจ่าย พร้อมพัฒนาแอปพลิเคชัน อี วี Station Plus ที่รองรับการจอง ชาร์จ จ่าย และสะสมแต้มภายในแพลตฟอร์มเดียว เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังส่งเสริมโครงการไทยเด็ด และพื้นที่ปันสุข ที่เปิดพื้นที่ภายใน พี ที ที Station ให้เกษตรกรและผู้ประกอบการท้องถิ่น ใช้จำหน่ายสินค้าฟรี เพื่อช่วยกระจายรายได้และยกระดับเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วย พี ที ที Station จึงไม่ได้เป็นเพียงสถานีบริการน้ำมัน แต่เป็นพื้นที่เชื่อมโยงทั้งสินค้า บริการ และกิจกรรมเพื่อชุมชน จนกลายเป็นศูนย์กลางเติมเต็มความสุขของทุกคน ด้านกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์ OR ยังคงเดินหน้าเสริมความแข็งแกร่ง สร้างระบบนิเวศที่ครบวงจร เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตทุกรูปแบบ และขยายสู่ธุรกิจที่นอกเหนือจากน้ำมัน ให้ครอบคลุมความต้องการที่หลากหลาย OR จึงได้เปิดร้าน Found and Found ร้านค้าปลีกด้านสุขภาพและความงาม ที่ตั้งใจนำเสนอผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามจากไทย ญี่ปุ่นและเกาหลี ที่ทันสมัย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จึงไม่เพียงสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ OR ในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการมีส่วนร่วมกับสังคม โดยเน้นความโปร่งใส ปลอดภัย และยั่งยืน หากยังสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของ OR ในการเป็นองค์กรบวกที่พร้อมเคลื่อนธุรกิจและสังคมไปข้างหน้าพร้อมกัน บนพื้นฐานของความร่วมมือ ความเข้าใจ และความรับผิดชอบร่วม ภายใต้วิสัยทัศน์ Empowering All Toward Inclusive Growth หรือเติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน ที่ OR ยึดมั่นในการขับเคลื่อนทุกมิติของธุรกิจ ควบคู่กับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยอย่างยั่งยืน